กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับ และคุณก็อยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ และสิ่งที่เราจะมาทำกันวันนี้ก็คือการเล่น ROV แบบผมจะเล่น สี่ วัน ดูซิว่าจาก Conqueror หนึ่งดาว จะไปหยุดที่กี่ดาว
เนี่ยบอกได้ยัยเพื่อนกูได้เอาจริง
โอ้ยระดับนี้ไม่สูพีก็กอเลียสใช่ไหม
ไม่ตกไปแพทก็โก
เปิดประเดิมสวยๆเกมแรกผมแพ้เลย
หรือไม่ก็บลอน
แต่เห็นแบบนี้ผมเล่นกิจกรรม Flappy Bird ของพี่เอกได้ถึง สองหมื่น กว่าแต้มเลยนะ เล่นไปได้ไงวะน่ะ
อะไรที่มันเป็นการเป็นงานทำไม่ค่อยได้
ยกตัวอย่าง
มันเป็นลูกจ้างเขาแต่ไล่เจ้าของบริษัทออกอะ
ต่อมานะครับผมผมได้ลองใช้เป็นมาจ้าเพราะช่วงนี้ได้ข่าวว่าแรงสุดๆโดนแบนแทบทุกเกม
เอาจริงกูอยากแบนตัวนี้มากกว่าวันๆกูเจอแต่มูยามูยาใน
และทำไมของกูมันเป็นขอโทษที่หลีเด้ออะมาใน
โอ้จริงสิ ผมหายไปนานผมก็ลืมบอกเหตุผลที่ผมหายไปเลยก็คือ brain out นะครับผมไปหาสิ่งที่ตัวเองต้องการจะทำแล้วก็ไปพักผ่อนไปทำอะไรของตัวเองที่อยากทำนะครับผมมันก็เลยหายไปเป็นเกือบอาทิตย์หนึ่งเลย แล้ววันนี้ก็อาจจะลงคลิปดึกด้วยไม่เป็นไรเพราะช่วงนี้ก็หาเกมเล่นที่มันระบายอารมณ์ตัวเองบ้าง อะไรที่มันอยู่กับตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้รู้สึกพักผ่อนแล้วก็ดีขึ้นครับผม
เอาความจริง
ผมขี้เกียจครับ
นั่นแหละ
กูถามจริงเหรอคือช่องพวกเรามั่งไม่คิดจะเก็บความลับอะไรหน่อยเหรอวะ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
อือหือเพลงโคตรเก่า
เก่าจริงพี่ตั้งแต่สมัยผมจับทีเล็กอยู่ที่บ้านหนองหวาย
ไม่ไม่ไม่อันนั้นมันเกินคำว่าเก่าไปเยอะเลย
สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจเลยก็คือเขาหยิบมากังก้ามาเป็น offlane ครับผม
พิษหมาดำพิษหมาดำพิษหมาดำ
ตอนแรกผมก็คิดในใจเอ๊ะ มันจะสู้ไหวปะวะบางครั้งเราโดนพิษตอดเรื่อยๆอย่างเงี้ย
damage กูหายไปไหนวะเนี่ยพิษหมาดำ
เรา ไม่น่าจะสู้ไหวแต่เอาไปเอามา
พิษหมาดำเอ้ย
ชนะขาด เอาล่ะ ตอนนี้มีพิษ stack อยู่บนหัวถึงห้ากันเลยทีเดียวเชียว โอ้ แปลว่าบุญเรายังมี
จบเกมนี้ไปมึงตั้งชื่อว่าบุญรอดเลยนะ
หรือบางทีเราอาจจะไม่รอดเนี่ย
ขอโทษที่เลียมาใน ตอนนี้เขาไม่ได้ซักให้อย่างตนแล้ว
กระสือร้ายโดนปัดเป่า
เห็นไหมกูกะไว้แล้วเฉียวยังไงโกโจก็มีควายธนู
มาจ้าตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันสุดโหดโฉดแบบสุดๆ
พิษหมาดำ พิษหมาดำ
ขนาดมากังก้าขาป้อมผมก็ยังทำได้
พิษหมา พิษ
ดูยนกกระสือสาว
เลีย
ในตาสวยอ่อนระทวย ยามเธอยิ้ม จริงๆผม skill หนึ่งออกมาก็ได้นะ
เขาเรียกว่าเล่นแบบ safe safe
save ชีวิต
safe ไม่ทำสากอะไรเบอร์เขาทั้งๆที่รู้ว่าเขาบล็อกมึงไปแล้ว
Over nine thousand
เอาเหล่าว่าเมียน ช็อตนี้ไม่ได้ตายยันคนภาคตายยันคนดู
This is over nine thousand
ฮีโร่ carry ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นแวนเฮลซิงนะครับผมส่วน support ก็จะเป็นกิลเดอร์ป่าทีมผมเลยเป็นแอททริกบอกตรงว่าล้วงแวนไม่ได้เลย
โอ้ยกระสือ กระสือโอ้ โอ้ กูโดนดูด กูโดนดูด
ก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของกระสือสาวในตาสวยอ่อนและทวยยามเธอยิงไอ้หมอผีมา
เอือ มูยามูยานี่
หมอผีมา
น้ำเงินแดง
มูยามูยาเน
น้ำแดง ขอโทษได้อามาไน
ให้ไงหมอผีเหรอ
ไร
มาจ้าแผ่นนี้ผมพูดได้อย่างเดียวเลยว่ามันสุดโหดโฉดอำมหิตแบบสุดๆ skill หนึ่งที่สามารถ
นี่นี่นี่
warp ไปที่อีกาของเราได้
นี่นี่ว้าย
warp ไปถึง skill สองดูด damage ตีปิ้วปิ้วแตก
อย่าเด้ อ เอียขอโทษเด้ออามาไน
เมียนตีใช่หนีตั้งหากโอ้โห
ไปเลยมาจ้าเรารับไว้เอง
แต่ก็แพ้
กูกะไว้แล้ว
กูกะไว้แล้ว
ติดตามความสนุกความมันแบบนี้ได้ที่ ROV เกมดีๆที่เรารักตอนนี้เริ่มมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับการลงแรงนะช่วงนี้แล้วสิรู้สึกมันชักวนๆแปลกๆยังไงชอบกล
ถ้าเป็นแวนสมัยก่อนแล้วก็ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเวทห้า
อุ๊ยตายแล้วเราลืมขายของถ้าเราไม่ขายเราก็ตายฮ่าแน่นอน
หาขัวมึงเอ้ยแฟนเฮาสิเขาพาควัน เสียงเขาย่องกันจนฟ้าสนั่นเสียงดัง
ต้มแป้งตุ้มตุ้มตุ้มโป้งต้ม
ไอ้บ้านข้างๆฆ่ากันปะวะน่ะ
สวมมีไว้ขี่มาขี่ใส่ใจของอายคังคังอารมณ์ของคนอกหักพออยากเอาตีนฟาดปากเจ้าบ่าว เอาจริงๆผมลืมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้อัดทุกเกมนะครับผมถ้าอัดทุกเกมในความจำผมไม่พอแน่ๆผมก็เลยเลือกที่จะอัดเป็นบางเกมนะครับผมเช่นเกมนี้เนี่ยผมได้มาเจอกับเอนโซฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเลยเลือกที่จะเป็นอิตาโดริยูจิหรือไอ้เจ้าไบรอนบิรอนอะไรนั่นเองมาดูกันซิว่าไอ้เจ้าเอนโซกับยูจิเนี่ยใครจะของแรกกว่ากัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์ตัวประกอบหัวชมพู
และแน่นอนครับคุณผู้ชมการเล่นอย่างหนักหน่วงการเล่นแบบโคตรเทพแบบนี้ตกมาอยู่คอมมานเดอร์เป็นที่เรียบร้อย
เฮ้ยตกไปบลอนไม่เกินจริง
แต่ก็น่าผิดหวังนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ไอโซเนี่ยแทบไม่สู้กับผมเลยเอาง่ายๆคือไม่สู้เลยมันก็เลยต้องมาลงที่นาคอนนี่แหละเพื่อน
พี่ไหวในสายน้ำ ปิ้วไหวในสายน้ำ ปิ้วไหว ปิ้วไหวเหนือสายน้ำ
ล่าสุดสายน้ำกูลงไปนอนกองคุยกับลากมะม่วงไปที่เรียบร้อย
เออภาพตัด ตัดมาอีกทีตายไปห้าตัวแล้วครับ
แปลว่ามึงสู้เอนโซไม่ได้สินะ
เอาเอนโซไม่ได้ก็เอา mage มันนี่แหละว่าสวัสดีการะเออ
พิธีศพทะเลสา
ก็ใช่ช่วงต้นเกมเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับผมแต่เนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ
สวัสดีขอเคียน
late game แล้วนะก็
ขอเคียนหน่อย
ไว้โอกาสหน้าแล้วกันตอนนี้
เคียน
มาไอ้ตอนนี้เหรอวะไม่รู้จะโอกาสไหนโอกาสดีเหรอวะดูยูโนนี่ที่จะป้อมแมน
เยอะ ขาป้อมเลยเหรอพี่
คาที่เลยเหรอน้อง
ฉลามนั้นชอบงับคุณงามงามส่วนผมนั้นชอบคุณงับ
ปิดตำนานคิดสารไม่แห่งแสงอุตสา
มาเป็นปลาทอดกระเทียมสุดอร่อยพี่ไว้ในใจน้ำอยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบอยู่เดีย
โอเคตรงคอนเซปต์อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบเพราะมันตาย
ร้องเพลงผิดชีวิตเปลี่ยน
คราวหน้ามึงร้องเพลงบักแตงโมนะ
เออนั่นมันบักแตงโม เออนั่นมันบักศพอ้า
สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดจากส้มโอดอกเมื่อกี้
ตรงคอนเซปต์เพลงสุดๆ
แต่สุดท้ายก็สามารถชนะมาได้แบบสวยงาม
เอนโซสู้ไม่ไหวก็เลยมาใส่กับนาคลอส
แต่คือทำเป็นเล่นไปเกมนี้เราทำ damage ไปเป็นแสนเลยนะ damage แต่ละทีนี่บอกเลยนาคอสขี้สะดุ้งเลยป้อมป้อมป้อมหายหุย damage เยอะสุดในทีมด้วยเกมแรกที่เราเล่นคือเล่นเป็นน้องฉี่นะครับผมแล้วก็แพ้ไปแล้วมันรู้สึกคาใจว่ะแผลนี้มันต้องแก้ดูอยู่เนาะเนี่ย skin ตึงด้วย เอฟ เอ็ม วี พี บอกเลย skin เนี่ย อัตราชนะสูง ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงองฉัน เมื่อเธอมาตันสัมพันธ์แล้วออกเกมไป
ไล่ไหนจะทันตั้งตัว ไอหัว
อีกเกมขอฉี่อีกเกมไม่งั้นมันนอนไม่หลับ score win rate มันลดมันทำใจไม่ได้ ทำทำไมมาแทงใจดำกันอย่างนี้ มาขยี้ขยี้ขยี้เพื่ออะไร มากชีวิต
คลิปนี้ถ้ายอดวิวไม่ปังเนี่ยปีหน้าเรา live stream ไหม
แล้วเราจะทำยังไงให้มีเอกลักษณ์วะ
คนอื่นเขา stream ในห้องเกมส่วนเรา stream ในห้องขี้
อือหือกินลอยเตะจมูก
โอเคเรามาเปลี่ยน feeling กันบ้างคุณผู้ชมคือเล่น offlane แล้วมันไม่ work เราก็มาเล่น
ยาเฮ้ย
mage กันดูบ้างสักครั้งสักคราเป็นอะไรไปโอ้ยไอ้นี่ก็ต่อยจังเลยเฮ้ย
ยาเฮ้ย ยาเฮ้ย ยาเฮ้ย
จะต่อยอะไรนักหนาว่ารำคาญ
ลิปโป้เกี่ยวอะไรอ่ะ
โทษทีพอดีพี่อินไปหน่อยเพราะสิ่งที่พี่ต้องการคือตัว
ยาเฮ้ย ยาเฮ้ย
นี้ยังไงล่ะ
เอี้ย
อุ้ยภาพตัดกันเลยทีเดียวเชียวเอาจริงนะครับคุณผู้ชมเวลาที่ผมเล่นยุ้ยอ่ะผมชอบมากๆเวลาที่ศัตรูอยู่กันเยอะๆรวมกลุ่มกันแบบนี้มันรู้สึกกูป่ายังไงก็โดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะจะโดนถากโดนเฉียวยังไงก็ต้องโดน
มันนี่ คอเลย เฮ้ย ยาเฮ้ย
แล้วเคยโดนลักไหม
ไม่
โทษทีว่าทางนี้พี่โดนลักเยอะมากเลย
โอ้ยพี่สมศักดิ์กูเอาสุดแก
ล่าสุดไก่น้อยกูหายอ่ะ
มันคนละลักไหมล่ะมาไอ้มุกไม่หาพาตูเครียด
โกโกวา ย่ามุกไม่หาพากูตาย
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามนะครับผมสิ่งที่ผมแปลกใจเลยคือเอ้ย ยุ้ยไม่ล็อกมงแปลว่าเลียวมาต้องเล่นเก่งแบบสุดๆอ่ะ คือเขาไม่ตายเลยแต่ผมสร้าง damage เยอะสุดในทีมนะแสนเจ็ดอ่ะแสนเจ็ดเลยเหรอ และเราก็เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายนะครับผมซึ่งเกมสุดท้ายเนี่ยผมจะเลือกเล่นเป็นเทวอนาถนะจ๊ะเป็น carry สายระยะไกลๆที่ damage แรงๆแต่ขาตายตาย
ถ้าคุณสังเกตดีๆช็อตเมื่อกี้มันจะมีอาการกระตุกแบบตรึดอยู่
เอาจริงๆโทรศัพท์เรามันเริ่มร้องแบบเล่นอยู่ดีๆอัดหน้าจอเงี้ยมันจี๊ด อยู่ก็มีอ่ะมึงมัน เอส ยี่สิบสาม Ultra เลยนะ
สงสัยทางบริษัทเราต้อง จำเป็นต้องซื้อเครื่องใหม่อยู่อะขอดูงบบริษัทหน่อยสมเกียรติ
ตอนนี้งบบริษัทของเราเหลืออยู่สองครับ
สองแสนเหรอ
สองร้อย
ไอสารยำแล้วไม่ใช่มุกด้วยนะ <laughs> โคตรแย่เลย
หลังจากนี้เราต้องตั้งใจทำงานแล้วนะเมื่องั้นเราตายกันจริงๆแล้วบอกไว้ก่อน
และเกมนี้ผมได้จับคู่เลนมาเจอกับพี่เอกนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าช่วงนี้พี่เอกเต็มเซิร์ฟนะจ๊ะซึ่งเป็นฝันร้ายของ
ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง ไก่ปู เออ
carry หลายๆคนมากๆเจอเอลสูยังรู้สึกดีกว่า หรือเปล่าวะจริงๆมันก็รู้สึกแย่พอกันอะ
See you again yesterday อย่าลืมไปร้อนแดกกันนะครับ
เกมนี้คือเทนเล่น ดีเวอร์ชอบมากกล้าเล่นกล้าได้กล้าเสีย
See you again yesterday อย่าลืมไปร้อนแดกกันนะครับ
กล้าเล่นกระทั่งที่ผมไม่ได้อยู่ใกล้เขาเขาก็ยังกล้าเล่นอะแต่เราก็ได้มาไม่รู้
ขอบ ฟ้าฟืน
ไก่ปู
ทำไม แต่เราไม่ได้พี่เอกนะเราได้เอนโซพล็อตมัน twist มัน peak แล้ว peak อีก
ตอนแรกเทนก็เหมือนจะแห้งตอนที่สองพี่เอกก็เหมือนจะแห้งตอนที่สามเอนโซแห้ง
โอ้ยมาอีกแล้วขอโทษเนอะอามาไนเนอะ
เอาจริงเริ่มรำคาญ skin นี้แล้วสิเล่นไปเล่นมาเหมือนทางเราจะแย่เองแล้วล่ะเนี่ย
โอ้โหนั่นมันลิกเตอร์
โอ้โหไม่อยากพากลิกเตอร์ตอนนี้ขอร้องแหละไม่อยากพากลิกเตอร์พากไม่ได้ตอนนี้พากไม่ได้คอแตกแน่นอนเนอะ
งั้นก็พากพี่เอกไป ก่อน
See you again yesterday อย่าลืมไปร้อนแดกกันนะครับเมื่อลิกเตอร์เข้ามาพลาดนะครับผมทีมพวกผมก็สวนสิจ้าทีมเขาตายไปสองแล้วทีมผมยังไม่ตายเลยสักคน เดี๋ยวจะมีคนตายเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆอียุ้ยมึงตาย
ทิพกลางอก
ข้าสถานหัวใจแหลกลานเมื่อเธอจะหนี และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามนะครับผมปิดฉากการเล่น rov สี่ วันเริ่มต้นจาก Conqueror หนึ่งดาวมาดูกันซิว่าตอนนี้เราจะประสบผลสำเร็จหรือเราจะกลายเป็นเกล็ดเม็ดมะม่วง <laughs> เอาละครับสาม สอง หนึ่ง เครื่องค้าง Overlord Conqueror สิบดาวสี่วัน กับอีกเก้าดาวขอบคุณครับ
โอเคมุ่งหน้าขึ้น Supreme ต่อไป
โอ้ยสิบดาวมึงจังปาไปสี่วันสูพีมึงไม่ปาไปสามเดือนเลยเพื่อน
สี่วันที่เล่นมาไม่ได้หมายความว่าผมเล่นแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะไม่ใช่แบบนั้นโดยผมจะเริ่มเล่นช่วงประมาณหกโมงถึงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งตีสองอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็มีชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างสลับกันไปดาวค่อนข้างที่จะวนแต่ส่วนมากก็เป็นชนะเยอะกว่าแพ้นิดนึงมันก็เลยเพิ่มมากระติ๊งหนึ่งเอาเป็นว่าการมาราธอนครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับหากมีอะไรผิดพลาดไปก็กล่าวขออภัยนะที่นี้ด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายขอไปพักผ่อนก่อนหลังจากขี้เกียจมาหลายวันบอกเลยว่าเสียงไม่ไหว เพราะเพิ่งกลับมาพาก <laughs> เจอกันจ้ะบัว